ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อก่อนเบรกเราสองคนได้พูดถึงสารอาหารบำรุงสายตา บำรุงเรื่องการมองเห็นซึ่งเป็นสูตรของแอสตาแซนตินจากสาหร่ายแดงผสมกับสารสกัดดอกดาวเรืองที่คุณยุ้ยบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นสายตายาวแล้วก็เป็นต้อหินต้อกระจกเลนตาเสื่อมจอตาเสื่อมแต่เรายังมีอีกสูตรหนึ่งค่ะ
อีกสูตรหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นไม่มีแอสตาแซนตินค่ะ อีกสูตรหนึ่งจะเป็นตระกูล
อ๋อ
เบอร์รี่
อ๋อค่ะเป็นเบอร์รี่อันนี้ช่วยสายตาสั้นตาไม่คมชัดแล้วก็ตาบอดกลางคืนสูตรนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ค่ะ มันเป็นตระกูลเบอร์รี่ค่ะยุ้ยเริ่มด้วยสารสกัดมัลเบอรี่ค่ะมัลเบอรี่นี่ไทยทำคุ้นอยู่แล้ว คือที่เราเอามาใช้ซ่อมตับอ่อนของคนที่เป็นเบาหวานนะปรากฏว่ามัลเบอรี่เองก็มีงานวิจัยที่ดีมากเรื่องสายตาค่ะทำให้สายตาดีขึ้นช่วยสายตาอ่อนล้า แล้วก็มีงานวิจัยที่ดีก็คือเรื่องของต้อหิน ต่อไปก็คือสารสกัดบิลเบอรี่อ่ะซึ่งทำหน้าที่ปกป้องจอตา จอตาเนี่ยจะอยู่อยู่ด้านหลังของลูกตาเงี้ยค่ะ จอตาเป็นตำแหน่งรับภาพของดวงตา ช่วยให้การมองเห็นเวลากลางคืนดีขึ้นนะคะทำให้การรับภาพคมชัด นะ ช่วยเรื่องสายตาอ่อนล้าหลังจากที่เราใช้สายตาเป็นระยะเวลานาน แล้วก็มีงานวิจัยป้องกันการเกิดต้อกระจกที่สำคัญเนี่ยบิลเบอรี่มีงานวิจัยเรื่องสายตาสั้นนะอันนี้ก็จะมีมัลเบอรี่บิลเบอรี่แล้วก็มีลูทีนซีแซนทีนที่เราใส่เข้าไปอะค่ะ ลูทีนซีแซนทีนอย่างที่เราเล่าให้ฟังแล้วว่ามันไปดูดซับเอาแสงสีฟ้า ที่จอตาได้อะไรเงี้ยงานวิจัยก็ดีค่ะดีมากๆ
อืม ก็ชัดเจนนะคะครบตามเขาเรียกว่าตามสูตรกันเลยสูตรสูตรงานวิจัยเลยอ่ะงานวิจัยว่ายังไงก็เป็นอย่างนั้นเราทำมาเพื่อให้ดูแลเรื่องสายตากันดวงตากันโดยตรงเลยดร.ยุ้ยพูดถึงตัวที่ชื่อลูทีนแล้วก็ซีแซนทีนที่เป็นส่วนผสมอีกหลายๆส่วนผสมที่มาช่วยในเรื่องในเรื่องของสายตานะคะแต่ว่าเรื่องความสั้นความยาวของดวงตาของสายตาเนี่ย มันขึ้นกับความโค้งของกระจกตาที่เคยได้ยินมาว่าเมื่อก่อนเนี่ยความโค้งเนี่ยมันช่วยไม่ได้เลยอ่ะ
คือในอดีตนะคะยุ้ยก็ยุ้ยก็มองว่ามันช่วยไม่ได้แหละหมายถึงว่าในในอดีตก่อน
อ้าว อ๋ออดีตค่ะ
ในอดีตตอนที่เรายังศึกษาไม่พอเนี่ยเราก็มองว่าความโค้งของกระจกตามันก็ต้องเป็นเลสิกหรือใช้แว่นอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่ามันมีงานวิจัยค่ะของสารสกัดบิลเบอรี่งานวิจัยนี้น่าสนใจมากเลยค่ะแต่ก่อนเนี่ยยุ้ยเรียนมาอย่างแบบไม่ว่าจะเป็นเภสัชหรือว่าไปฝั่งชะลอวัยหรือว่า nutrition อะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าเอ้ยสารอาหารจะไปเปลี่ยนความโค้งได้ยังไงในที่สุดก็เจองานวิจัยค่ะไม่ได้เจองานเดียวเจอหลายงานมากเลยเป็นงานวิจัยของ สารที่ชื่อบิลเบอรี่ค่ะในการชะลอการสั้นของสายตา งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยทำในกลุ่มเด็กที่สายตาสั้นหนักมากค่ะ
แบบแว่นหนาอย่างเงี้ยนะคะ <laughs>
แบบห้าร้อยหกร้อยใช่แล้วปรากฏว่าเป็นการติดตามผลถึงสองปีค่ะปรากฏว่าการกินสารสกัดบิลเบอรี่เนี่ยแทนที่เด็กจะสั้นจนมองไม่เห็นเนี่ยมันมันหยุดเลยมันชะลอไปเลยค่ะมันหยุดไปเลยแล้วเขาตามตั้งสองปีเนี่ยแล้วตามในคนที่สายตาสั้นหนักนะคะแล้วก็ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์โลกยุ้ยก็คิดว่ามันน่าสนใจมากๆเงี้ยค่ะ
อืม น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าอย่างผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเพราะอายุสูงอายุเราก็พอเข้าใจนะคะ
ใช่
แต่เป็นแต่เด็กๆอย่างเนี้ย
เด็กมันจะสายตาสั้นอยู่แล้วใช่
เรา เออ เราควรจะแก้ไขให้เขาไหมอะนะคะ
ฮะ
ก็ก็มาดูแลกันทีนี้เราพูดถึงเอ่อของเราอะค่ะไทยทำมีสองสูตรนะคะแบบนี้คุณยุ้ยช่วยแยกคร่าวๆตามปัญหาของสายตาในแต่ละคนทีนะคะว่าเอ่อมันควรจะแยกกันกินยังไงคะ
ใครใครจะใช้แอสตาซิกใครจะใช้ออปทิล่าก็
ค่ะ ใครจะใช้แอสตาซิกใครจะใช้ไอบิวเบอรี่
คือตอนยุ้ย
ออปทิล่าค่ะ
ตอนที่ยุ้ยเป็นเนี่ยหมายถึงว่าตอนแรกอะในอดีตเนี่ยยุ้ยก็จะกินออปทิล่าแล้วแอสตาซิกเนี่ยยุ้ยเพิ่งมากินหนักมากค่ะช่วงหลังจากตัวเราเองอะมีปัญหาเรื่องเรื่องการเห็นแสงสีรุ้งขึ้นมาแล้วก็ก็คือปัญหาที่เล่าให้ฟังว่าเออยุ้ยฉีดเชื้อตายไปอย่างเงี้ยแล้วยุ้ยดันมีปัญหาขณะที่สายตายุ้ยคงที่มาถึงสิบปีก็จะแยกคร่าวๆว่าแอสตาซิกเนี่ยเหมาะกับสายตายาวอะสายตาอ่อนล้านักเรียนหรือว่าคนที่ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ต้อกระจกค่ะต้อหินจอประสาทตาเสื่อมแล้วตามงานวิจัยเนี่ยแอสตาแซนตินเนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ดีที่สุดในเรื่องของโรคทางสายตาขนาดรับประทานก็อยู่ที่หกถึงสิบสองมิลลิกรัมขึ้นกับอาการที่เป็นไม่ขึ้นกับน้ำหนักตัวนะคะแต่ถ้าการป้องกันเนี่ยจะขึ้นกับน้ำหนักตัวส่วนตัวออปทิล่าที่บิลเบอรี่เนี่ยเหมาะกับสายตาสั้นคนที่เป็นเบาหวานค่ะสายตาแห้งตาบอดกลางคืนตาไม่คมชัดขนาดรับประทานคือสองแคปซูลขึ้นไป
ตัวนี้นะคะสำหรับสายตาสั้นค่ะ
แต่ตอนนี้กินสองตัวเลยแล้วก็พิสูจน์ตัวเองด้วยการลองเราก็ไปวัดสายตาอยู่เรื่อยๆพี่เปิ้ล
ค่ะ
ออปทิล่าเนี่ยยุ้ยมายุ้ยมาใช้หนักในเรื่องของเริ่มว่าใช่เริ่มเราเริ่มรู้สึกว่าเรามองเรามองวัตถุในเวลากลางคืนเปลี่ยนไปยุ้ยก็มากินร่วมอย่างนี้ค่ะ
สายตาสั้น บอดกลางคืน อืมค่ะแต่พี่มีเรื่องจะต้องถามอีกอันหนึ่งค่ะคืออาการของที่คนเป็นกันเยอะเลยนะคะคือพอได้วัยเนี่ยนะคะยุงค่ะมียุงบินในสายตาว่อนเลยมันมีมันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันเหมือนมียุงอยู่อะค่ะบินว่อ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 นอย่างนี้เราทำยังไงคะมีสารอาหารอะไรที่ช่วยได้บ้างคะในเรื่องเนี้ย
ยุงบินว่อนเนี่ยพี่เปิ้ลเขาเรียกว่าวุ้นวุ้นในตาเสื่อม
ค่ะ โอ้
คราวนี้เนี่ยยุ้ยจะบอกว่ามีคนลองใช้แอสตาเซนตินค่ะในขนาดรับประทานอยู่ที่สิบสองมิลลิกรัมต่อวันแล้วปรากฏว่าคือของเขายุงมันเป็นฝูง เขาไม่มีทางเลือกยุ้ยบอกเขาตอนแรกว่าไม่ต้องทำอะไรแต่ยุงเขาว่าเป็นฝูง
ค่ะ
เขาก็เลยเลือกที่จะกินสิบสองมิลลิกรัมปรากฏว่าฝูงยุงของเขาเหลือไม่กี่ตัว
อือฮึๆ
แล้วก็เลยมีงานวิจัยที่น่าสนใจอยู่อันนึงค่ะกรณีของวุ้นในตาเสื่อมบางคนเนี่ยไปพบการฉีกขาดของจอประสาทตาร่วมด้วยซึ่งจักษุแพทย์บอกว่ากลุ่มนี้ต้องได้รับการรักษาด้วยแสงเลเซอร์หรือการจี้ความเย็นค่ะเพื่อปิดรอยฉีกขาดแล้วก็ป้องกันเรื่องจอตาหลุดลอกซึ่งอันนี้ต้องเป็นแพทย์แล้วค่ะแต่ในแง่ของสารอาหารเนี่ยยุ้ยไปเจอว่าแอสตาแซนตินเนี่ยมีงานวิจัยเรื่องซ่อมแซมดูแลจอประสาทตาเยอะยุ้ยก็เลยแนะนำให้กลุ่มยุงบินว่อนเนี่ยกินแอสตาแซนตินให้เริ่มที่หกมิลลิกรัมก่อนเพื่อความประหยัดแล้วถ้าฝูงยุงมันลดลงก็ใช้หกมิลลิกรัมแต่ถ้าคิดว่าเราสามารถจะสิบสองได้ก็มีคนทำมาแล้วจากยุงฝูงหนึ่งก็จะเหลือยุงแบบตัวน้อยลง
แล้วก็จะหายไป
ค่ะแต่งานวิจัยจริงๆอ่ะมันไม่มีวงการแพทย์บอกไม่ต้องทำอะไรแต่คนเนี้ยเขาบอกมันฝูงหนึ่งเลยนะ
ค่ะ ก็ตลกจริงอะค่ะ
ค่ะ
แต่ตลกได้ประโยชน์นะคะ เพราะว่าจริงๆเราสามารถที่จะแบบลดจำนวนยุงลงไปได้จนถึงกระทั่งไม่มียุงได้เลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับสารทั้งงานวิจัยด้วยนะคะ สารบำรุงสายตาที่มาช่วยเหลือดวงตาของเราได้นะคะ ได้ความรู้มากมายต้องขอบคุณดรมากๆเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเรื่องที่เราสองคนพูดคุยกันนะคะ สอบถามมันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ at Top Shopping ตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้ เอ่อเราแถมนี่ค่ะ เพราะเรายังอยู่ในเทศกาลช่วงตรุษจีนและเดือนแห่งความรักนะคะ เราแถมตัว Grape Seed ผสมไลโคปินตัวนี้นะคะจำนวน สิบ แคปซูลในนี้กับทุกออเดอร์เลยนะคะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน กลับมาพบกันใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News แบบนี้ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top ขอให้ทุกท่านมีความสุขมาก
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
ๆ นะคะ วันนี้เราสวัสดีค่ะ